สนาม Soccer One Futsal จัดการแข่งขันฟุตซอลวันเดียวจบรายการ
Soccer One Futsal U สิบสอง พ.ศ. สองห้าห้าสอง
ที่สนาม Soccer One Futsal ถนนแพรกษา ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ โค้ชคิวยุทธนาขิงทอง และโค้ชไก่ ธัญนิติ ประสงค์กิจนิติ สองผู้บริหาร สนาม Soccer One Futsal จัดการแข่งขันฟุตซอลวันเดียวจบรายการ
Soccer One Futsal U สิบสอง พ.ศ. สองห้าห้าสอง
โดยมีทีมเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และปริมณฑล ส่งทีมเข้าร่วมในการแข่งขันจำนวน สิบสอง ทีม แบ่งออกเป็น สี่ สาย สายละ สาม ทีม ทีมที่ได้อันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ของแต่ละสาย เข้าไปเล่นใน แปด ทีม ก่อนเข้าสู่รอบรองและรอบชิงชนะเลิศ กติกาการแข่งขันครึ่งละ สิบ นาที เสมอยิงจุดโทษเพื่อหาทีมชนะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาฟุตซอลให้แก่เยาวชน ในรูปแบบของเกมการแข่งขัน โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อห่างไกลจากสิ่งเสพติด สนาม Soccer One Futsal เป็นสนามฟุตซอลกลางแจ้งขนาดมาตรฐาน นอกจากเปิดให้เช่าชั่วโมงละ สี่ร้อย บาทแล้ว ทางสนามยังเปิดสอนอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบสอง ปีขึ้นไป ทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา ภายใต้ทีมงานผู้ฝึกสอนผ่านการอบรม เอ เอฟ ซี Futsal Coaching C License สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook Futsal Soccer One หรือโทร ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง ห้า สาม คุณคิว
สี่ครับหรือวางแผนเบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ เหลือที่บอลเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าไม่ได้สิบแปดที่ผู้เล่นแล้วครับตอนนี้เอาโตกลับแล้วขอสุขุมพันนั้นไม่ทันแล้วออกข้ามสีม่วงขาว
เจ็ดแปดเก้า
เอาครับต้องเป็นเอ่อเป็นเขตผสมอีกหน่อยเชื่อเถอะพม่าก็มา เป็นเป่าด้วยภาคด้วยเอาเอาเข้าไป ใช้ให้คุ้มสนามนี้ จะคึงครับดูจังหวะบอลด้วยว่าเร็วหรือเปล่าคึงไปตามไม่ทันเหยียบบอลยกล้อเลยนะฮะแม่ ไปไปแล้วไปแล้วครับโอ้โหไอ้ตัวนี้ฟิตจริงว่ะโอ้โหไม่กลัวด้วยนะฮะกระแทกก็สู้ก็สู้นะฮะ มาให้บอล
ครับสวัสดีครับ ผมคิวครับ ผมเป็น ผู้ดูแลสนามฟุตซอล Soccer One ครับ วันนี้เป็นการแข่งขันฟุตซอลครับ ยู สิบสอง นะครับ วันเดียวจบ แข่งขันแบบแบ่งสายครับ มีทั้งหมด สิบสอง ทีมครับ แบ่งสายละ สาม ทีมนะครับ เป็น สี่ สายนะครับ เอาที่ หนึ่ง ที่ สอง ของสายนะครับ เข้าไปเล่นรอบ สอง นะครับ คือรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ และรอบรองนี่ ชนะเข้าไปชิงนะครับ ส่วนใครแพ้นี่จะได้ที่ สาม ร่วมนะครับ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนอนาคตของชาติต่อไปครับในในกีฬาฟุตซอลครับ สนามเราอยู่แพร่กษานะครับ สนามฟุตซอล Soccer One นะครับ สนามของเรามีเปิดรับ academy นะครับ สอน academy ตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบสอง ขวบขึ้นไปนะครับ สอนทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ สอง วันครับ ทางสนามของเราเปิดให้เช่านะครับ เปิดให้เช่าชั่วโมงละ สี่ร้อย บาท ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจเลยนะครับ เพจฟุตซอล Soccer One นะครับ ฟุตซอล Soccer One ครับ หรือเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง ห้า สาม คุณคิวครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน